ปรากฏว่าโดนทีมเยือนนำไปก่อนจากโจนาสโอซันนาที
เก่งจริง ๆเลย ลูกใครนะ
ลูกใครเนี่ยป๊าป๊าชื่ออะไรลูก
63 นะครับแมนยูพยายามเอาคืนแล้วได้ลูกโทษที่จุดโทษ
ลูกใครนะ
แต่ว่าโรบินฟานเพอร์ซี่ครับกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์ยิงติดเซฟผู้รักษาประตูโบอัสมาฮิลชาวเวลส์ก็ไม่ได้ประตูนะครับจึงทำให้จบเกมนั้น
ออโต้ลูกใครคะลูกป๊าป๊าป่ะ ฮะลูกป๊าป๊าไหม
แมนยูแพ้คาบ้านต่อเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไป 0 ประตูต่อหนึ่ง
เอ้ยเก่งจังเลยกินคำเบิ่มเลย
และเป็นการพ่ายแพ้ 3 นัดติดต่อกันในลีกนะครับที่สำคัญเป็นการพ่ายแพ้ในบ้านครั้งแรกครับในรอบ6เอ่อในรอบตั้งแต่ปี
เก่งมากๆตบมือหน่อยตบมือให้คนเก่ง
ตบมือหน่อย
1989 นะครับที่แมนยูแพ้
หน่อย แหม
โอ้โหเออโจ๊กกระเด็น
แล้วทำประตูไม่ได้
โจ๊กกระเด็น
เสียหายจริงๆนะครับแมนยูครับ ส่วนผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่อื่นครับน้องชายครับ
ค่ะ เมื่อวานมี
เก่งมาก
7 คู่นะคะเปิดบ้านเอาชนะทุกคู่ยกเว้นแมนยูค่ะ
ๆเลย
อย่างลิเวอร์พูลเอาชนะควีนส์ปาร์คไป
มันเนื้อ
2 ประตูต่อ 1 โดยควีนส์ปาร์คเหลือ
อืมเอา เอามาใกล้
10 คนนะคะ
เอาหมูด้วยนะ
โดนใบแดงไปที่เจิดตอนแรกได้ลูกโทษยิงไม่เข้านะคะเกือบจืดแล้วปรากฏว่าได้
อือหือคำเริ่มเลยเห็นไหม
ๆอื
ในนาทีที่ 87 สังหาร
ม
แล้วก็
ไปโรงเรียนได้แล้ว
ชนะไปนะ2ประตูต่อหนึ่ง
ใช่แล้ว
จากนั้นซันเดอร์แลนด์ชนะเซาท์แฮมป์ตัน2-1 ค่ะ
อืมทานข้าวเองได้เนี่ย
เวสต์แฮมชนะเบิร์นลีย์1-0 สวอนซีชนะสโต๊กซิตี้2-0 ค่ะเลสเตอร์
อืม